ตามที่ได้เกริ่นนะคะ ตอนเปิดรายการค่ะ ถือว่าเป็นการพลิกโฉมวงการการศึกษาไทยค่ะก้าวสู่ศตวรรษที่ 21 นะคะ ให้ทันกับยุค 4.0 ที่มีการเปลี่ยนแปลงทั้งในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ รวมถึงพลวัตต่างๆ ด้วยค่ะ การเปลี่ยนที่ว่าก็คือการเปลี่ยนจาก passive learning ไปสู่ active learning ฟังแค่นี้ก็รู้สึกว่าน่าสนใจแล้วใช่ไหมคะ แน่นอนค่ะว่าการเปลี่ยนแปลงแล้วก็แผนการดำเนินการตรงนี้เป็นผลดีต่อลูกหลานของเรา อนาคตของประเทศไทยอย่างแน่นอน แล้วก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลนั้นให้ความสำคัญในเรื่องของการปฏิรูปการศึกษาอีกด้วยนะคะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นนะคะ รวมถึงเรื่องของ G plus 5 step จะเป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้เราจะทำการสอบถามขอความรู้จากวิทยากรทั้งสองท่านค่ะ วันนี้5อาสาเพื่อประชาชนนะคะ ได้รับเกียรติค่ะ จากท่านดร.ศักดิ์สินโรจน์สรานรม คณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านการศึกษา และอีกท่านนะคะ ท่านรองศาสตราจารย์ดร.นันทิยาน้อยจันทร์รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ กรุณาให้รายละเอียดในเรื่องนี้นะคะ สวัสดีทั้งสองท่านนะคะ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บอาจารย์ทั้งสองท่าน
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ทักษิณครับ Active Learning ต่างจาก Passive Learning ยังไงบ้างครับ
อ๋อ ครับ ขอพูดถึง passive learning นะฮะ
ครับ
เราจะเห็นภาพทั่วไปที่เราจำได้ว่าเมื่อผู้สอนเนี่ยเข้ามาในห้องเรียนนะฮะ
ครับ
เราก็เตรียมเนื้อหามาที่จะอธิบาย
ครับ
ซึ่งคาดว่าเด็กน่าจะเข้าใจ นะฮะในสิ่งที่เราอธิบายไปทั้งหมดแล้ว
ครับ
ถ้าเข้าใจแบบนั้นเนี่ยเป็นเข้าใจแบบ อ่านเอาเรื่องหรือ comprehension นะครับนะฮะแต่ถ้าเผื่อเป็น
ครับ
active learning เนี่ยจะต้องเอาเนื้อหามาออกแบบก่อน
ครับ
ให้เป็นขั้นตอนของการเรียนรู้ ผ่านกระบวนการคิด การประเมินการตัดสินใจและไปสู่การลงมือทำจริงนะฮะเพราะฉะนั้นครูจึงเดินด้วยคำถาม
ครับ ครับ
เด็กจึงเดินด้วยเด็กจะเป็นผู้ทำกิจกรรมเหล่านี้นะด้วยตัวของผู้เรียนเอง
ครับ ครับ
นะฮะซึ่งจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ
ครับ ครับการเรียนการสอนจะแตกต่างไปอย่างไรครับถ้าโครงการ Active Learning ประสบความสำเร็จครับ
แน่นอนครับประเทศไทยจะเปลี่ยนไปนะฮะเพราะว่าการที่ประเทศไทยเราเนี่ยจะ มั่นคงเนี่ยมั่งคั่งหรือยั่งยืนได้นะฮะมันต้องมี
ครับ
เป็นประเทศที่สังคมมีฐานความรู้ที่สูงขึ้นเพราะความรู้นี้ต้องเป็นตรรกะมีเหตุและมีผล
ครับ ครับ
ความรู้นี้จะต้องผ่านการกลั่นกรองที่นำความคิดไปเชื่อมโยงกับตัวความดีความงามและค่านิยมได้
ครับ
แล้วก็มีความสามารถในการทำงาน มีความสามารถในการแก้ปัญหาพัฒนา
ครับ
นะจนเกิดเป็นชิ้นงานหรือเป็นนวัตกรรมที่มีคุณค่าสูงขึ้นนะครับ
ครับ ครับครับ
ค่ะ ในกระบวนการขั้นตอนของการพลิกโฉมครั้งสำคัญครั้งนี้ค่ะมีขั้นตอนการดำเนินการอย่างไรบ้างคะ เดี๋ยวเรียนถามในส่วนของท่านรองอธิการบดีนะคะ
ค่ะ ในส่วนของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะคะเราจัดทำโครงการ
ครับ
พัฒนานวัตกรรมเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาด้วยรูปแบบ Active Learning นะคะ
ครับ
สำหรับบุคลากรทางการศึกษาของสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งเราได้ใช้รูปแบบของ G Pass 5 Step นะคะในการดำเนินการขับเคลื่อนในโครงการของเราเราแบ่งออกเป็น
ครับ
3 ช่วง
ครับ
ในเรื่องของต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำในส่วนของกระบวนการที่เราดำเนินการ ในภาคกลางนะคะ10 จังหวัดรวมถึงกรุงเทพมหานคร
ครับ
ซึ่งเสร็จสิ้นไปแล้วในกระบวนการของต้นน้ำซึ่งเป็นการอบรมครู
ครับ
ที่เข้ามาร่วมนะคะเป้าหมายของเราต้องการ 3,000 คน
ครับ
แต่ในโครงการจริงๆเนี่ยคุณครูมีความสนใจเข้ามาร่วมถึง 3,200 คน
ครับ
หลังจากโครงการในระยะต้นน้ำซึ่งใช้ระยะเวลา 3 เดือนนะคะในการดำเนินการอบรมซึ่ง
ครับ
เราก็จะอบรมโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานในการที่จะจัดนะคะแล้วก็เข้าสู่ตอนนี้กำลังเข้าสู่ระยะที่
ครับ
2 เป็นระยะกลางน้ำนะคะที่เราคัดเลือกมาจาก
ครับ
คุณครู 3,000 กว่าคนนะคะให้เหลือ
3,200 คนจาก10โรงเรียนในภาคกลาง
ใช่ค่ะให้เหลือ
ครับ
300 คนเพื่อจะมาเข้าสู่กระบวนการของระยะกลางน้ำซึ่งเป็นรูปแบบของการพัฒนาสมรรถนะของครูนะคะ
ครับ ครับ
โดยใช้รูปแบบของ PLC แล้วก็การโคชชิ่งของบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญที่จะลงไปช่วยคุณครูทำแล้วก็จะผ่านไปถึงช่วงของปลายน้ำ
ครับ ครับ
ที่จะเป็นการสร้างนวัตกรรมจำนวน 150 ชิ้นควบคู่กับการทำวิจัยเพื่อได้เห็นภาพหรือผลการดำเนินงานที่ชัดเจนขึ้น
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับคุณครูทั้ง300คนที่ผ่านการอบรมการแนะนำของทางมหาวิทยาลัยจะลงพื้นที่ไปสู่โรงเรียนของตัวเองแล้วก็ไปสอนเด็กๆตามที่ได้รับการ อบรมและก็แนะนำมาถูกไหมครับ
ใช่ค่ะในรูปแบบของระยะกลางน้ำเนี่ยเป็นลักษณะของการสร้างความเข้มแข็งของชุมชน
ครับ
โดยครูจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเองโดยมีทีมวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิลงไปช่วยในเรื่องของการนิเทศการแนะนำค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เส้นทางการเดินทางจากต้นน้ำตอนนี้มาถึงกลางน้ำแล้วนะคะ
ย้อนไป ครับ
feedback ของคุณครูที่ได้รับการ coaching เป็นยังไงบ้างคะท่านรองอธิการคะ
ค่ะในส่วนของรอบแรกที่คุณครูได้รับความรู้ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning นะคะโดยรูปแบบของ
ครับ
G-Pass 5 Step นะคะทำให้ครูมีความชัดเจนมากขึ้นคุณครูพอใจแล้วก็สามารถที่จะเริ่มใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้
ครับ
ถ้าเราพูดถึงเรื่องของ Active Learning เราจะได้ยินกันมานานแล้วว่า ให้จัดการเรียนการสอนรูปแบบใหม่เป็น Active Learning แต่ความชัดเจนอ่ะมันยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนว่าจะ Active อย่างไรแต่พอโครงการนี้เรามีนวัตกรรมที่ชัดเจน
ครับ
จุดสำคัญของเราคือนวัตกรรมของครูสู่นวัตกรรมของนักเรียนทำให้เห็นเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนขึ้น
ครับครับ G-Pass 5 Step เนี่ยมีขั้นตอนเริ่มต้นจากตรงไหน แล้วก็ไปสู่ step ที่ 5 ยังไงครับอาจารย์ศักดิ์สินครับ
G-Pass 5 Step เนี่ยมันเป็นการ จัดประสบการณ์ในการเก็บข้อมูลให้กับผู้เรียนก่อนนะเพราะข้อมูลมันเยอะมาก นอกจากในหนังสือในห้องสมุดใน Google นะฮะ ใน เน็ตต่างๆเนี่ยมากมาย ที่เรากังวลว่าเด็กเนี่ย จะเชื่อในข้อมูลเหล่านั้น ซึ่งมันไม่ใช่ข้อเท็จจริง เพราะกระบวนการนำข้อมูลเนี่ยมา processing หรือมาจัดกระทำให้เกิดความหมายเนี่ยผ่านการคิดวิเคราะห์อย่างเป็นเหตุเป็นผลเนี่ยตัวเนี้ยในเรื่องของตัว G-Pass คือตัว processing นะครับและจากในกระบวนการ processing แล้วเนี่ยในเมื่อเราจัดกระทำข้อมูลแล้วเนี่ยมันยังไม่พอนะเพราะโลกเรายังต้องการคนที่คิดเก่งแล้วก็เป็นคนดีด้วย มันต้องเชื่อมโยงเข้าไปอีกนะหลอมรวมไปกับตัวคุณธรรมตัวจริยธรรมเข้าไปและค่านิยมเข้าไปนะแล้วก็ยังมาหลอมรวมไปกับ การคิดวางแผนนะสร้างทางเลือกที่จะนำไปสู่การปฏิบัติด้วยในขั้นของ processing นะฮะนะแล้วก็จากนั้นไปสู่การวางแผนหรือ decode จากสมองออกมาจากกระบวนการคิดที่เป็นนามธรรมเนี่ยมาสู่การวางแผนเองแล้วก็ลงมือทำเป็นขั้นเป็นตอน ตรวจสอบแก้ไขพัฒนาจนเกิดเป็นชิ้นงานที่มีมูลค่าหรือคุณค่าเนี่ยสูงกว่าเดิมนะฮะซึ่งให้เกิดเป็นนวัตกรรมขึ้นมา แล้วจึงจะสรุปความรู้ แล้วก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อนำเสนอนะไปพัฒนาต่อเนื่องได้ และอย่างตัวมี self regulating เนี่ยในขั้นที่5เนี่ยมันเป็นการประเมินเพื่อกำกับความคิดของตัวเองทั้งหมด ว่าสิ่งที่เราคิดมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมมันยังขาดอะไรอีกบ้าง แล้วถ้าสิ่งที่เราคิดแล้วเราจะเพิ่มตัวคุณธรรมค่านิยมต่างๆ ในชิ้นงานเนี่ยให้ไปถึงสังคมไปถึงประเทศชาติไปถึงธรรมชาติสิ่งแวดล้อมได้อย่างไรเนี่ยเราสร้างคนทั้งตัวเลยเป็นแบบนี้ครับเพราะ ในตัว G-PASS 5 Step มันจึงเป็นกระบวนการของนวัตกร มันเป็นกระบวนการวิจัยเลยนะฮะเพราะผลลัพธ์เกิดที่ตัวผู้เรียน ผู้เรียนเป็นผู้คิดเป็นผู้กระทำเองทั้งหมดนะครับแล้วก็แก้ไขปัญหาพัฒนามาทั้งหมด นะเพราะหัวใจในเรื่องของ Active Learning เนี่ยเด็กจะต้องเป็นคนสร้างความรู้เอง เพราะความรู้ที่เราพูดถึงเนี่ยไม่ว่าการคิดวิเคราะห์คุณธรรมจริยธรรมหรือค่านิยมหรือทักษะ เด็กจะต้องเป็นผู้สร้างหมด ครูเดินด้วยคำถามหมดเลยฮะ เพราะครูจะไม่มีคำตอบให้เด็ก ครูจะมีแค่คำถามเพื่อถามกลับไปยังคำถามของผู้เรียนเท่านั้นเอง แต่ลงมาให้ง่ายขึ้นง่ายขึ้นแล้วกลับไปสู่ หาคำตอบของผู้เรียนให้ได้ครับ เพราะใน Active Learning เนี่ยจึงมีความหมายต่อผู้เรียนมาก และในกระบวนการ G-PASS 5 Step เนี่ยมันเป็นวิธีสร้างความรู้วิธีเรียนรู้ เป็นวิธีทำงาน วิธีพัฒนางาน ซึ่งไปถึงระดับคุณภาพระดับเป็นนวัตกรได้เลย เพราะใน concept ใหม่เราต้องการเปลี่ยน ผู้เรียนให้กลายเป็นนวัตกร
ครับก็เริ่มต้นตั้งแต่ชั้นประถมไปถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 บรรยากาศการเรียนการสอนใน Active Learning ในห้องเรียนจะเป็นยังไงครับ จะเป็นเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนนี่คือนักเรียนเข้ามาครูก็จดบนกระดาน มีวิชาคณิตศาสตร์ก็ให้เราแก้ตามโจทย์ที่คุณครูเคยให้ตัวอย่างเอาไว้
ครับ
บรรยากาศการเรียนการสอนจะเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงครับ
เปลี่ยนนะเพราะว่าเด็กเนี่ยสมองเนี่ยของผู้เรียนตั้งแต่แรกเกิดจนถึง6 ขวบเนี่ยสมองพัฒนาการได้สูงมากนะฮะเส้นใยประสาทพร้อมที่จะทำงาน พร้อมที่จะถักทอ
ครับ
แต่สมองจะเรียนรู้เมื่อเด็กต้องคิดนะฮะ
ครับ
คิดเองนะฮะแล้วลงมือทำเอง หรืออวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งของในร่างกายเนี่ยเคลื่อนไหว
ครับ
กับการเรียนรู้นั้นเนี่ยสมองถึงจะทำงาน
ครับ
ในส่วนของ cerebrum and cortex นะฮะตรงนี้ในส่วนของเส้นใยประสาททั้งหมด แต่ถ้าเผื่อว่าเด็กฟังจากการจำอย่างเดียว ท่องอย่างเดียวเนี่ยไอ้ส่วนนี้ไม่ทำงานเลยฮะเมื่อไม่ทำงานมันก็ไม่สมองไม่เคยเรียนรู้ด้วย เพราะมันจึงไปเรียนรู้ในส่วนของฮิปโปแคมปัสซึ่งเป็นตัวเชื่อมโยงเท่านั้นเอง ในส่วนของความจำระยะสั้นของผู้เรียน แล้วจำแล้วก็ลืมจำแล้วก็ลืม เราจะเห็นในพฤติกรรมเด็กอะว่าเราเรียนไปทั้งเทอม แต่พอจะสอบอะต้องไปทบทวนใหม่ฮะนะฮะแล้วก็สอบเสร็จก็ลืมไปอีกนะฮะแต่ถ้าเรียนด้วยการปฏิบัติเนี่ยผ่าน G-Pass 5 Step หรือ Active Learning แล้วเนี่ยไม่ต้องท่องเลยฮะเพราะมันจะจำเอง
ครับ
นะฮะมันจะจำเองมันอยู่ในความจำระยะยาว เพราะเขาเข้าใจในสิ่งที่เขาคิดเขาทำหลังคิดหลังทำเข้าใจแบบนี้เรียกว่าความรู้คงทนหรือ enduring understanding
ครับบรรยากาศการเรียนการสอนในห้องเรียนก็จะเป็นการแสดงความเห็นการสอบถาม ก็จะไม่มีเรื่องของก้มหน้าก้มตาจด
ไม่มีไม่มีครับเพราะว่ามันเป็นการเรียนน้อย
ไม่มีแล้วนะ
แต่เรียนน้อยแต่ได้ความรู้มากแล้วก็เรียนสนุก
ครับ ครับ
นะฮะเพราะผู้เรียนเป็นคนสร้างความรู้เอง
ครับ
แล้วถ้าครูเปลี่ยนตรงนี้นิดเดียว แค่ไม่ถึงเดือนนะฮะพฤติกรรมเด็กจะเปลี่ยนหมดเลย
ครับ
เพราะเด็กอยากคุยอยากตอบอยากเรียนแบบสนุกนะฮะ
ครับ
นะฮะไม่ใช่เรียนเพื่อมาจำอะไรยังไม่ใช่ไอ้นั่นไม่ใช่การเรียนรู้นะฮะนะฮะเป็นการมาจำเนื้อหา
เพื่อไปสอบ
เพื่อไปสอบ
ครับ
การเรียนแบบนั้นเป็นการถ่ายทอดข้อมูลเอง
อ๋อครับ
เป็นคนส่งผ่านข้อมูล
ครับ
จากส่วนใดส่วนหนึ่งแล้วก็ไปให้กับผู้เรียน และผู้เรียนก็จำข้อมูลเนี้เพื่อไปวัดผล
ครับ ครับ
นะฮะ
ครับการเรียนการสอนแบบ Active Learning จะเริ่มต้นเห็นเป็นรูปธรรมได้เมื่อไหร่ครับ
ครับ
เพราะว่าเมื่อกี้สักครู่อาจารย์บอกว่าได้คุณครูต้นแบบละจาก 10 โรงเรียนเพื่อที่จะนำความรู้ไปสู่นักเรียน
ครับ ครับ
จะสำเร็จเป็นรูปธรรมเมื่อไหร่ครับ
ครับ ผมว่าถ้าในโครงการที่ได้คุยกับท่านรองอธิการนะก็คิดว่าน่าจะไม่เกิน
ครับ
4 เดือนแล้วนะฮะข้างหน้าตัวคุณภาพเด็กเนี่ยนวัตกรรมของผู้เรียนจะออกมาแล้วฮะ
อีก 4 เดือนข้างหน้าก็คุณครูที่ผ่านการอบรมแนะนำก็จะเข้าไปสู่การสอนแล้ว
คือในขณะนี้ครูกำลัง จัดทำแผนละ
ครับ
นะสร้างนวัตกรรมครูขึ้นมา เพื่อให้นวัตกรรมของครูชิ้นนี้ไปพัฒนาผู้เรียนให้เกิดนวัตกรรมขึ้นมาได้เกิดทุกคนครับ
อ๋อก็คือคุณครูกำลังจัดทำแผนการสอนแบบ Active Learning
ใช่ครับใช่ครับ
เพื่อจะถ่ายทอดสู่นักเรียนแบบใหม่
เพื่ อไปจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะฮะ
ครับ
คือในยุคใหม่อ่ะในต่างประเทศเขาไม่ได้ว่าสอนนะฮะเขาเรียกว่าจัดกิจกรรมการเรียนรู้
ครับ ครับ
หรือจัดกระบวนการเรียนรู้
ครับ
เพราะเด็กจะเป็นผู้เรียนรู้กันครับ
ครับ ถ้าน้องๆที่ผ่านการเรียนรู้แบบ Active Learning จบมัธยมศึกษาปีที่ 6 แล้วไปเข้ามหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยต้องมีความเปลี่ยนแปลงไหมอาจารย์ฮะ เรื่องการเรียนการสอน
ในส่วนนี้ของมหาวิทยาลัยเรารองรับตรงจุดเรื่องของการเรียนรู้แบบ Active Learning อยู่แล้วค่ะเพราะว่าในกระบวนการของทักษะในศตวรรษที่
ครับ
21 เนี่ยนะคะ
ครับ
ในกระบวนการของ G+ 5 Step เนี่ยมีครบถ้วนเริ่มตั้งแต่การที่ เก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆนะคะจนมาถึงกระบวนการของการคิดวิเคราะห์สังเคราะห์สรุปความนะคะแล้วก็สร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองตลอดจนในเรื่องของการสื่อสารซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญในยุคนี้นะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดของกระบวนการ
ครับ ครับ
Active Learning ตรงนี้ก็คือในเรื่องของการประเมินตนเองในเรื่องของการบริการ สังคมหรือเรื่องของจิตสาธารณะซึ่งเป็นตัวที่เราต้องการให้เด็กและเยาวชนของเราเกิดตรงจุดนี้มากที่สุดแล้วก็คิดว่าการจัดการเรียนการสอนแบบ
ครับ ครับ
Active Learning ในรูปแบบนี้เนี่ยเราจะตอบโจทย์สิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วก็สอดคล้องกับที่ทางมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยก็ปรับรูปแบบการเรียนการสอนไปแล้วค่ะ
ครับ ครับครับอาจารย์ศักดิ์สินครับเป็นไปได้ไหมครับว่านักเรียนที่จบมัธยมศึกษาปี 6เขามีความคิดบรรเจิดมีเป็นนวัตกรเขาอยากจะออกไปประกอบอาชีพเลยเขาบอกว่ามหาวิทยาลัยเขาไม่จำเป็นต้องเรียนแล้วแบบนี้มันพอมีไหมฮะ
ผมว่าถ้าโครงการนี้ผ่านไปแล้วนะฮะ
ครับ
คือเด็กมัธยมปีที่3เนี่ย
ครับ
ก็สามารถประกอบอาชีพได้แล้ว
ครับตั้งแต่ม .3 เลยนะฮะ
เพราะว่า ครับเพราะว่าผมในฐานะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านการศึกษาเนี่ยในบิ๊กล็อกที่2เนี่ยเราปรับกระบวนการเรียนรู้เลยและจุดเน้นของเราเนี่ยต่อไปนี้เด็กประถมศึกษาเนี่ยตั้งแต่อนุบาลยันป.6
ครับ
ต้องสร้างนวัตกรรมได้แล้วนะฮะ
ครับ
ต้องสร้างนวัตกรรมได้แล้วนะฮะซึ่งในอดีตมันไม่มี
ครับ
เด็กมัธยมปีที่3เนี่ยม.1 ถึงม.3 เนี่ย
ครับ
นอกจากต่อยอดนวัตกรรมได้แล้วเนี่ยต้องสามารถเชื่อมโยงบูรณาการไปยังครอบครัวชุมชนท้องถิ่น
ครับ ครับ
นะฮะเพื่อไปพัฒนาตัวคุณภาพของคุณภาพชีวิตและคุณภาพของงานนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ยกระดับคุณภาพที่สูงขึ้นแต่พอไปมัธยมปลายเนี่ยมันปฏิบัติการเชิงวิจัยนะฮะ
ครับ ครับ
นะเพราะจะต้องไปพัฒนายกระดับคุณภาพสินค้านี่เพื่อการแข่งขันแล้วฮะ
ครับ
นะเพราะในบิ๊กล็อกของแผนปฏิรูปประเทศเนี่ยมันจะพลิกประเทศไทยเลยตรงนี้ฮะ
ครับ
ถ้าเราเดินตามนี้ได้เนี่ย ประเทศเราล้ำหน้าทุกประเทศแล้วในเอเชียเนี่ย
คือเด็กๆก็จะได้รับการเรียนรู้อย่างรวดเร็ว
แน่นอนครับแน่นอนฮะ
ครับ ก็ตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาปีที่3ก็สามารถที่จะสร้างงานสร้างอาชีพให้ตัวเองได้แล้ว
แน่นอนครับเพราะเด็กคุณภาพของเด็กจะเกิด
ครับ
นะครับ
ค่ะไม่ได้เป็นเรื่องที่ไกลเกินความจริงแต่อย่างใด
ไม่ไกลเลยครับใกล้ตัวมากเลยใกล้ตัวเด็กอยู่ที่ตัวเด็กอยู่แล้วแต่เราไม่สามารถดึงออกมาเท่านั้นเองครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะนอกจากเก่งดีแล้วก็สร้างสรรค์เป็นนวัตกรได้
ใช่ฮะ
ในส่วนของท่านผู้ปกครองค่ะพอได้ทราบเรื่องนี้แล้วแต่ละท่านมีแนวความคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
อ๋อจากที่ไปสัมภาษณ์ผู้ปกครองรู้สึกมีความสุขมากแล้วก็
ค่ะ
ไม่เคยเห็นปรากฏการณ์แบบนี้
ค่ะ
จากที่เช้ามาต้องไปปลุกลูกให้ไปเรียนแต่เช้าเลยทุกวัน
ค่ะ
ครับ
แต่พอโรงเรียนเปลี่ยนแนวทางดังกล่าวไปปรากฏว่าลูกไปปลุกแม่ให้รีบไปส่งที่โรงเรียน
ค่ะ
ครับ
เพื่อไปเตรียมกิจกรรมเขามีความฝันมีจินตนาการ
คือกระตือรือร้นมากกว่าเดิม
กระตือรือร้นฮะเขามีความสุขกับการเรียน
ครับ ครับ
และมีความมุ่งมั่นที่จะไปต่อยอดสิ่งที่เขาคิดไปเรื่อยๆครับ
ครับ ครับนอกจากพื้นที่ภาคกลางนำร่อง10โรงเรียน 3,200 คนคัดเหลือ300 คนแล้วแผนต่อไปลงพื้นที่ภาคไหนครับ
อันนี้คงเป็นแนวทางของกระทรวงศึกษาธิการนะฮะที่จะมอบหมายแต่ถ้าที่ทราบจากท่านรองก็คือนอกจากภาคกลางก็คงไปครบทุกจังหวัดนะครับทั่วประเทศครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
เรียนถามทั้งสองท่านนะคะจากการพลิกโฉมการศึกษาไทยครั้งนี้ค่ะทั้งสองท่านมีความคาดหวังมุมมองในอนาคตการศึกษาไทยแล้วก็เด็กไทยอย่างไรบ้างคะ
ครับ
เริ่มจากดร.ศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ค่ะ
ครับ ผมคาดหวังว่า จะเปลี่ยนวิถีชีวิตนะแล้วก็แก้ปัญหานะทั้งสภาพทางเศรษฐกิจสังคม
ค่ะ
นะให้กับครอบครัวนะของผู้เรียนได้
ค่ะ
แล้วก็จะเปลี่ยนสถานภาพของนักเรียนเนี่ยจากที่เรา ไม่มีความหวังในขณะนี้คิดว่าเขาจะเปลี่ยนวิถีชีวิตเขาได้
ค่ะ
นะทั้งด้านเศรษฐกิจก็ดีเพราะถ้าเด็กประถมมัธยมสร้างนวัตกรรมได้เนี่ยเขา สร้างมูลค่าเพิ่มได้แล้วก็สามารถขายสิ่งนี้เป็นลิขสิทธิ์ตัวเองได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คิดอะไรคิดเพื่อทั้งประเทศเลยไม่ว่าจะอยู่ชุมชนไหนก็ตาม
ค่ะ
นะการออกแบบเป็นนวัตกรของเขาเนี่ยเขาจะคิดเห็นภาพรวมของผู้บริโภคทั้งประเทศหรือทั้งทวีปเอเชียหรือทั้งโลก
ค่ะ
เราต้องการให้เกิดขึ้นแบบนี้ครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะท่านรองอธิการบดีล่ะคะ
ค่ะในส่วนของมุมมองที่เกี่ยวกับเด็กและเยาวชนตอนนี้นะคะหลังจากที่เขาได้รับการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ ความคิดในเรื่องของการเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยของเด็กเริ่มเปลี่ยนไปนะคะบางคนอาจจะไม่ได้สนใจในกระบวนการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยแล้วมีนวัตกรรมที่สร้างรายได้ให้กับตัวเองเป็นเศรษฐีน้อยร้อยล้านอะไรกันมากขึ้นนะคะ
ครับ ครับ อายุน้อยร้อยล้านไปแล้วครับ
ก็ทางมหาวิทยาลัยค่ะก็ปรับรูปแบบการจัดการเรียนการสอนเพื่อรองรับกลุ่มคนเหล่านี้เช่นเราจัดระบบของธนาคารหน่วยกิตที่เด็กสามารถเข้าเรียนได้ตั้งแต่ระดับมัธยมนะคะเก็บเป็นรายวิชาเป็น credit bank นะคะแล้วก็ในส่วนของการอบรมในหลักสูตรของ Upskill Reskill สำหรับคนที่เข้าสู่การทำงานแล้วมาอบรมกับเราเก็บชั่วโมงเพื่อเทียบโอนเข้ารับ
ครับ
ในเรื่องของปริญญาบัตรได้
ครับ
นอกจากนี้ยังมีระบบของหลักสูตรออนไลน์ที่เด็กๆสามารถที่จะเรียนทางออนไลน์ได้เราก็พยายามจัดรูปแบบการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับคนรุ่นใหม่นะคะตามความต้องการของเด็กๆที่เขาอาจจะประกอบอาชีพแล้วอะไรต่างๆพวกนี้รูปแบบก็จะรองรับเพื่อวันหนึ่งเมื่อเขาอยากเรียนสามารถที่จะมาเทียบโอนประสบการณ์หรือสะสมหน่วยกิตไว้ใช้ได้
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องท้าทายนะครับสำหรับผู้คิดโครงการคุณครูผู้สอนเองแล้วก็นักเรียนเองแล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองรอดูความสำเร็จนี้อยู่ขอบพระคุณทั้งสองท่านนะครับ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณทั้งสอง
ครับสวัสดี
ขอบพระคุณครับ
ท่านค่
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับพักกันครู่เดียวครับ